อุปสรรคอย่างหนึ่งของการเป็นพิธีกรในงานศพ อุปสรรคอย่างหนึ่งของการจัดงานศพนั่นก็คือสภาพดินฟ้าอากาศ ลมและฝน วันนี้ผมมีเรื่องราวประสบการณ์ตรงมาเล่าสู่ฟังครับ สวัสดีครับผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรวางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะครับผมจะนำเอาคลิปดีๆแบบนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนให้กับท่านได้รับทราบได้รับฟังทุกๆวันครับกับช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรกรุณากดติดตามกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาผมได้นำเอาเรื่องราวของประสบการณ์การเป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพในงานพระราชทานเพลิงศพทั้งพระราชทานเพลิงศพ ที่เป็นฆราวาสแล้วก็งานพระราชทานเพลิงศพที่เป็นพระสงฆ์เพื่อให้เห็นขั้นตอนและแนวทางในการปฏิบัตินะครับมีหลายๆท่าน อยากจะให้ผมทำเรื่อง การจัดงานศพนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับถ้าใครที่สนใจก็กรุณาพิมพ์ข้อความไว้ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะนำเอาเรื่องราวหรือว่าขั้นตอนการจัดงานศพนะครับมาเล่าสู่ท่านฟังในช่องนี้นะครับช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรช่องนี้นะครับในการจัดงานศพนั้นนะครับมีอุปสรรคมากมายเพราะว่างานศพนั้นต้องเคลื่อน จาก บ้านงานของเจ้าภาพไปที่เมรุไปที่วัดหรือไปที่ป่าช้านะครับการเดินทางก็อาจจะไกลหน่อยนะครับก็อาจจะมีแดดร้อนบ้างแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งครับแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าหากว่าวันไหนที่ลมแรงนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องข้าวของปลิวใช่ไหมครับอุปกรณ์ต่างๆก็จะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นัก และถ้ายิ่งฝนตกด้วยนะครับฝนตกเปียกแน่นอนนะครับผู้คนมาร่วมงานก็จะเปียก
ห้องปลดทุกข์ให้กับวัด เป็นแบบอย่างที่ดีกับสังคม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทางเจ้าภาพที่จะต้องเตรียมนอกจากที่หลบฝนนอกจากที่จะเป็นบนศาลาหรือ เรื่องอื่นๆพอที่จะมีร่มเงาให้กับคนได้พักนั้นนะครับให้คนได้หลบได้ซ่อน ไอแดด ให้คนได้หลบสายฝนได้นั้นก็ลำบากเช่นเดียวกันนะครับมีหลายพื้นที่ที่ผมไปเป็นพิธีกรแล้วไปเจอพื้นที่ที่อยู่ที่ข้างเมรุมีศาลานาบุญแต่ศาลานาบุญอยู่อีก ห่างไกลจากเมรุนิดหนึ่งนะครับก็มีช่องทางเดินจากศาลานาบุญจนกระทั่งไปถึงเมรุเพราะฉะนั้นการไปทอดผ้าบังสุกุลหรือประกอบพิธีที่ด้านหน้าเมรุอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นักนะครับ ผมไปงานหนึ่งที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีก็ เจ้าภาพนะครับจัดให้มีการทอดผ้าในศาลา เจ้าภาพจัดให้มีการทอดผ้าในศาลาอาจจะไม่สะดวกนักแต่ในศาลาก็สามารถที่จะหลบฝนได้นะครับแล้วเฉพาะประธานในพิธีเท่านั้นนะครับที่ เดินไปทอดผ้าไตรบังสุกุลที่บนเมรุโดยมีเจ้าหน้าที่กางร่มให้มีคณะเจ้าหน้าที่เจ้าภาพกางร่มให้กับประธานและประธานสงฆ์นะครับเพราะทุกคนต้องเดินไปวางดอกไม้จันทร์อยู่ที่บนเมรุอยู่แล้วนะครับก็เดินทางกางร่มไปนั่นแหละนะครับก็อาจจะเปียกบ้างนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางดอกไม้จันทร์เสร็จก็เดินทางกลับก็คงไม่ได้ ทำให้เปียกมากมายนักนะครับตัวอย่างของงานนี้นะครับเจ้าภาพบริหารจัดการงานได้ดีมากครับเจ้าภาพจัดให้มีการทอดในศาลานาบุญเหลือเฉพาะประธานหนึ่งท่านนะครับ กับประธานสงฆ์ไปทอดที่ บนเมรุ หลังจากวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ พระสงฆ์ก็วางดอกไม้จันทร์ท่านผู้มีเกียรติก็วางดอกไม้จันทร์ตามปกตินะครับอาจจะต้องมีการกางร่มไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อไม่ให้ตัวเองเปียกนะครับนั่นคือรูปแบบของการจัดงานที่ทางเจ้าภาพต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์ผมนำเอาเรื่องราว ต่างๆเหล่านี้มาเล่าสู่ฟังเพื่อ เวลาที่เจ้าภาพจัดงานจะได้เตรียมแผนไว้ว่าจะต้องทอดผ้าตรงไหนบนเมรุหรือในศาลานาบุญ ลมแรงๆหรือว่าถ้าลมแรงๆจะต้องทำอย่างไรบ้างหรือถ้าฝนตกหนักจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่ผมนำเอามาเล่าสู่ฟังกับช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรนะครับกรุณากดติดตามช่องนี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ต้องลาท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีคนละครึ่ง สวัสดีครับ
ขอบคุณจากใจที่กด Subscribe หรือกดติดตามขอบพระคุณน้ำใจงามๆที่ช่วยติดตามช่องหมอบ้านดงที่กดติดตามช่องหมอบ้านดง